บทความเรื่องตกเขียว 2017 เขียนโดยแทนคุณ กิตติคุณเอกวัฒน์ เลขาธิการ คจพ.หรือเครือข่ายจิตอาสาเพื่อการพัฒนาสังคม ปีนี้เข้าสู่ปี 2560 มาเกือบๆครึ่งปีแล้ว ใครจะเชื่อว่าในพ.ศ. นี้ยังมีการตกเขียวอยู่อีก ตกเขียวเป็นความหมายของกลุ่มคนที่หากินด้วยการค้ามนุษย์ มีมานานและยังมีมากมายในแถบภาคเหนือของไทย โดยการทำงานของคนเหล่านี้ก็คือการเดินทางไปตามหมู่บ้านที่ห่างไกลความเจริญ เพื่อไปดูตัวเด็กสาวและมีการหลอกล่อหรือซื้อขายหญิงสาว เพื่อนำเข้าสู่ระบบการค้ากามในพื้นที่ต่างๆของประเทศไทย เช่น ในกทม. เข้าสู่อาชีพอาบอบนวด โรงน้ำชา ซ่อง นอกจากกทม.แล้วก็จะมีที่พัทยา เชียงใหม่ และภูเก็ต และอีกหลายจังหวัดในประเทศไทย โดยจำนวนราคาซื้อขายนั้นอยู่ที่ระหว่าง 55,000 บาท ถึง 120,000 บาท ต่อหญิงสาว1คน เด็กที่ถูกซื้อขายโดยขบวนการค้ามนุษย์นั้น มีตั้งแต่อายุ 14 ถึง 18 ปี ส่วนใหญ่ขบวนการเหล่านี้จะเลือกเด็กหญิงหน้าตาดี โดยส่วนใหญ่จากการลงพื้นที่ศึกษา เด็กเหล่านี้จะถูกส่งตัวเข้ากรุงเทพก่อน เพื่อทำการฝึกให้เป็นเครื่องมือสนองอารมณ์ทางเพศ โดยจะเริ่มต้นจากการส่งไปอยู่อาบอบนวด โดยจะมีครูฝึกการทำงานและสอนการทำงานจนพร้อมที่จะออกรับแขก แต่นรกบนดินสำหรับเด็กสาวก็เริ่มต้นขึ้น ประมูลเปิดซิง คำว่าประมูลเปิดซิงนี้เป็นคำที่รับรู้กันในหมู่นักเที่ยวสถานบริการ โดยราคานั้นก็ขึ้นอยู่กับรูปร่าง หน้าตาของเด็กหญิง บางรายประมูลกันที่ราคา 30,000 ถึง 80,000 บาท แต่หากรายใดหน้าตาสวย อาจจะได้ราคาถึง 120,000 ถึง 150,000 บาทต่อการเปิดซิงครั้งแรก โดยคนที่ร่วมประมูลนั้นก็มีตั้งแต่เสี่ยหื่นกาม ข้าราชการระดับบิ๊กๆ นักการเมืองทั้งระดับท้องถิ่น ไปจนถึงนักการเมืองระดับชาติ หลังจากการรับแขกครั้งแรก เด็กหญิงก็จะถูกควบคุมโดยแมงดา ของอาบอบนวด 10 โมงนั้นก็จะมาส่ง 5 ทุ่มก็มารับกลับ ตลอดทั้งวันนั้นเด็กสาวต้องรับแขก 10 ถึง 25 คนต่อวัน เนี่ย มันคือนรกบนดินจริงๆ และเด็กสาวเหล่านี้ก็จะเติบโตมาในวังวนของการค้ากาม หลายคนสุดท้ายก็กลายเป็นแม่เล้า หลายคนกลายเป็นนายหน้า ไปหลอกคนในหมู่บ้านตัวเองต่อไป เป็นวังวนที่ไม่มีที่สิ้นสุด ที่เขียนรายละเอียดมาอย่างยืดยาวนี้เพราะเมื่อคราวที่ลงพื้นที่อำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนคร ผมรับทราบจากคนในพื้นที่ว่า ปัญหาการศึกษาของเด็กในชุมชนนั้น มีหลายคนที่ได้เรียนแค่ม.3 หรือแค่ม.6 เนื่องจากพ่อแม่ไม่มีกำลังส่งเสียจึงมีทางเลือกไม่มากสำหรับเด็กสาวในหมู่บ้าน หลายคนพ่อแม่ก็หาสามีให้ หรือที่เลวร้ายกว่านั้นก็คือการขายลูกให้แก๊งตกเขียว ผมกำลังชี้ชวนให้พวกเราคนเมืองหรือคนที่มีกำลังให้มาช่วยกันมองหาทางออกให้เด็กเหล่านี้หลุดพ้นจากวังวนที่ว่านี้ใครจะเชื่อว่าในวันที่เราประกาศตัวเป็นไทยแลนด์ 4.0 นั้น ก็ยังมีประชาชนคนจนคนยากไร้อีกจำนวนมากที่รอคอยความช่วยเหลือจากสังคม มาครับมาช่วยกันพัฒนาสังคมให้ยั่งยืนและพอเพียง เขียนด้วยจิตสำนึกรักชุมชนสังคม โดยนายแทนคุณกิตติคุณเอกวัฒน์ เลขาธิการเครือข่ายจิตอาสาเพื่อการพัฒนาสังคม ณ กรุงเทพประเทศไทยดินแดน 4.0 14 มิถุนายน 2560 อีกความเห็นนะครับก็คือ สังคมครอบครัวในชนบททุกวันนี้เปลี่ยนไปไม่เหมือนอดีตเพราะอาจจะเกิดจากสถานการณ์ต่างๆที่มาจากตัวตนจากเทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปแต่ที่สำคัญที่สุดของการเปลี่ยนไปก็คือ จิตสำนึกของคนเห็นได้อย่างชัดเจน แม้แต่จะเป็นคนในครอบครัวตัวเองยังถูกกระทำไม่ต้องพูดถึงคนนอกว่ามันเกิดอะไรตามมา เป็นเพราะคนในครอบครัวนั้นไม่รักไม่ปกป้อง แถมบังคับให้กระทำเพื่อแลกกับความอยู่รอดของตนเองเป็นหลัก เรื่องนี้มันเกิดจากจิตสำนึกทั้งนั้น ถ้าทุกคนมีจิตสำนึกที่ดีคงจะไม่เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอย่างแน่นอน <coughs> อีกความเห็นหนึ่งบอกว่าปัญหานี้แก้ง่ายมาก แค่อยากให้คนที่มีกำลังพอช่วยหยิบยื่นมือเข้ามาช่วย แม้บางคนอาจจะคิดว่าเรามีน้อยช่วยไม่ช่วยก็มีค่าเท่ากัน แต่คุณคิดผิดเพราะทุกคนก็มีน้อยด้วยกันทั้งนั้น แต่พลังเล็กๆจากคนจำนวนมากมันจะหลอมรวมเป็นพลังก้อนใหญ่ได้ คนหนึ่งคนหนึ่งคนไม่มีจอบจะถางป่าทำทางเดินได้อย่างไร แต่ว่าคนหลายคนนั้น ไม่มีจอบเดินเท้าหลายๆรอบวัชพืชก็ตายกลายเป็นทางเดินได้